In the glow of February, my heart is certain you are the answer I prayed for. My love is pure under light of this month's hue. It's about me and you. Our love is forever. This love is true.
ชมพูพันทิพย์ ที่ขึ้นชื่อว่าถนนชมพูพันทิพย์เพราะว่า จะเป็นสีชมพูทั้งถนนเลย นะคะ แม้แต่แนวต้นไม้ แนวต้นชมพูพันทิพย์ก็ถ่ายรูปออกมาสวย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า นักท่องเที่ยว เตรียมพร็อพกันมาอย่างดี แต่งตัวสวยมาก มาเป็นชุดมาเป็นคณะ มากันแบบ ตั้งใจมาจริงๆ แล้วก็ ความสวยงามของชมพูพันทิพย์เนี่ย เราจะต้องเห็นเป็นความมหัศจรรย์ที่ว่า เขามาตรงเวลา
อืม
ทุกปี
อืมช่วงไหนครับ
ปีละหนึ่งครั้ง
ช่วงเดือนไหน
ช่วงจริงๆเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนมกรา
อืม
นะคะ แล้วก็กลางเดือนกุมภา
อืม
ถ้า อากาศดี เช่นมีหนาวมากระทบ แล้วก็ร้อนมากระทบ ใบจะร่วงหมดเลย
อืม
จะมีแต่ดอกเป็นต้น นะคะ
โอ้นี่ดอกที่พื้นร่วงสวยมากเลย
ค่ะแม้แต่ดอกที่พื้นที่ร่วงก็สวยมาก ขอมุมนี้
<laughs>
ไฮไลท์ค่ะ
เออโอ้โหต้นต้นนี้
นะคะ ที่นี่ชมพูพันทิพย์ มอเกษตรกำแพงแสน